วันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และทรงหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวนพระเศียร ในพระอริยบทต่างๆ ณ ลานอิสรภาพ หนึ่งศูนย์เก้า ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จัดสร้างขึ้นสามพระอริยบทได้แก่ พระอริยบททรงยืนหลังน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคาร พระอริยบททรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตง และพระอริยบททรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธหัตถี เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปะ